นี่เลยครับมาถึงรองคู่เอกวันนี้นะครับชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามกับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับฝ่ายแดงก็คือทานฟ้านะครับออโต้อาวันหรือว่าอีมิเน้นท์แอร์น้ำเงินเพชรมนตรีนะครับเพชรสุภานันท์ครับ
เริ่มอยากขยับเร็วเหมือนกันนะครับมาดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับเพชรมนตรีมีแข้งขวานำไปก่อนสถานฟ้าก็มีหมัดคอยขู่เอาไว้รุ่นพี่นะครับเก๋าเกมวันนี้มานิ่งด้วยนะครับไม่รีบไม่ร้อนคอยดึงคอยโต้ดูว่าจะคุมจังหวะคุมเกมเอาไว้นะครับอยู่ที่ว่าเพชรมนตรีนี่จะเร่งเบียดได้ขนาดไหนนะครับเข่าอาชีพอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ยังเข้าไม่ถึงตัวครับ
อ้าวติดไปน้ำเงินเพชรมนตรีเอาขวาประธานฟ้า เออถ้าต่อยแบบนี้ผมให้ใจได้นะเออเอ้าเอาเตะมาเพชรมนตรี ฐานฟ้าบอกดันดันดัน ไม่รู้ว่าอย่าทำให้ผมอย่าทำให้ผมอย่าทำให้ผมหมดแรงนะเดี๋ยวผมไม่มีแรงอ้าวต้องบุกนะเพชรมนตรี ฝ่ายแดงฐานฟ้านะครับ ฐานฟ้านี่รุ่นพี่เยอะแล้วโอ้โหลูกนี้จับบัดบัดสองไปหนึ่งสองสามตำราเลยเป็นยาตำราหลวงเลยนะครับฐานฟ้าเอาขวามาเพชรมนตรีฐานฟ้าออกข้างไปนิดนึง อ้าวขยับมานี่แหละครับในเรื่องคู่มวยเสียโบสนะท่านเอาจับมามาดูดีเลยเอาขวาติดอ่ะบุกมาจับมาต่อยเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างโอ้โหไม่รู้หมูได้จ่าเลย
เออ นี่ครับ ว่าต้องอยู่ที่รุ่นน้องแล้วครับเพชรมนตรีต้องเบียดติดถึงตัวครับ
ยกนี้ถือว่าเป็นยกเก่งของทั้งคู่เลยนะครับเพชรมนตรีนี่หลายๆไฟก็มาพลิกในยกที่สี่นะครับมาดูนะครับโอ้สถานฟ้าก็คอยเกี่ยวออกแข้งเททิ้งลงไปเพชรมนตรีเดินเร็วขึ้นมานะครับยกนี้นี่พยายามจะเบียดจะปล้ำในแต่ก็ยังตีไม่ได้นะครับสถานฟ้านี่เก๋าจริงๆนะครับดูนะครับคอยเกี่ยววงในมาดูวงในก็ตีนะครับเอาพยายามจะหมุนจะตีหาเหลี่ยมแล้วก็เด้งตีได้ด้วยนะครับสถานฟ้า
อ้าวต้องชกแบบประคองแรงสถานฟ้า รุ่นพี่เพชรมนตรีใส่เลย ใส่ไม่ยั้งเอาขวาสวยโต้โอ้โห เปรียงมาแทงไป ล็อกไว้ ล็อก กรรมการแกะแยกเลยยังไม่ชัดเจนต้องแยก นี่แหละครับ True4U มวยมันวันศุกร์เอาบุกอีกเพชรมนตรี ฐานฟ้าออกบ่ายออกนิดนึงเอาขวาไปโอ้ลูกนี้ได้จับขึ้นไป เอาตีมา มา รุ่นพี่เยอะเลยฐานฟ้านะครับน้ำเงินเพชรมนตรีอย่าอย่ามวยมวยไทยอย่าตะแคงข้างอย่าตะแคงข้างอ้าวกรรมการแยกก่อน
ยกนี้นี่พยายามจะเบียดขย่มเป็นการใหญ่แล้วนะครับเพชรมนตรีมีหมัดมีศอกนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำใน สถานฟ้า อาศัยความเก่าแล้วครับคอยล็อกคอยไล่แขนกดเอาไว้ดูนะครับเพชรมนตรีก็ไม่ยอมนะครับพยายามจะฮึดจะปล้ำในโอ้มาโดนบิดเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปอีกครับ กระดูกมวยความเก่าแล้วครับสถานฟ้า
เอา แม่ ชกกับรุ่นพี่นี่ ไม่ใช่ว่าได้หน้าลืมหลังนะรุ่นน้องเนี่ยต้องทั้งหน้าทั้งหลังทั้งโหต้องระบบการป้องกันต้องเยอะหมดเพราะว่าได้หน้าแล้วมาลืมหลังเนี่ยโดนรุ่นพี่ก็โขกเอาเนี่ยนะ แดงนะครับก็คือทานฟ้านะครับออโต้อาวันชนะเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์